เรื่องจะจบยังไงก็ยังไม่รู้ ปวดหัวใจทำได้แค่ดู ไม่กล้าเผยให้รู้เรื่องความใน อยากจะบอกว่ารักเธอหมดหัวใจ ไม่รู้
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีกับ jk kik ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกัน วันนี้เราจะ มีเรื่องเกี่ยวกับว่า แพ้ท้องเนี่ยต้องพึ่งยา คือคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ประมาณ 3 ใน 4 คนเนี่ยอาจจะมีอาการที่แพ้ท้องไม่มากก็น้อย ส่วนใหญ่ก็จะพบว่าในครรภ์แรกเนี่ยอาการก็จะมากในช่วงสัปดาห์ที่ 5 หรือ 6 ของการตั้งครรภ์นะคะแล้วก็จะอยู่จน กระทั่งประมาณสัปดาห์ที่ 14 ถึง 16 หลังจากนั้นเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาการแพ้ท้องที่เกิดขึ้นได้แก่หน้ามืดวิงเวียนศีรษะอ่อนเพลีย แล้วก็มักจะคลื่นไส้อาเจียนเวลาตื่นนอนตอนเช้านะคะ แต่ก็มีหลายคนค่ะที่ไม่แพ้ท้องตอนเช้า แต่ก็เกิดอาการอื่นๆ แต่เช่นเวลาทำงานจ่ายตลาดหรือว่ายืนบนรถประจำทางยืนบนรถเมล์หรือก็อาจจะเกิดหน้ามืดเป็นลมได้ ในรายที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนไม่มากเนี่ยให้ดื่มนมหรือว่าเครื่องดื่มที่มันอุ่นๆ ขณะที่ตื่นนอนตอนเช้านะควรรับประทานอาหารครั้งละน้อยๆแต่บ่อยๆ หลีกเลี่ยงอาหารมันรสเผ็ด เพราะว่ามันจะทำให้อาเจียนมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าเกิดว่ามีอาการแพ้ท้องคลื่นไส้อาเจียนมากๆ เริ่มแรกเนี่ยแพทย์เนี่ยก็อาจจะสั่งยาแก้การคลื่นไส้ให้นะคะ อย่างเช่น วันละ 1 เม็ดหรือว่าวันละ 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยยามันก็ทำให้ง่วงได้เหมือนกันจึงไม่ควรรับประทานในขณะที่ขับรถหรือว่าการใช้เครื่องจักรอะไรต่างๆ นอกจากนี้นะคะแพทย์เนี่ยก็ ยังอาจจะให้วิตามินช่วยบำรุงเสริมสร้างร่วมด้วยในรายการที่แบบการเบื่ออาหารหรือว่าซีดถ้าหากว่ามีอาเจียนมาก ถ้าเกิดว่ามีอาการแบบอาเจียนมากๆรับประทานยาแล้วไม่ดีขึ้นเลยแพทย์เนี่ยก็ต้องรักให้อยู่รักษาไว้ในโรงพยาบาลฉีดยาและให้น้ำเกลือเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆรุนแรงการแพ้ท้องในแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะแม้แต่ในคนเดียวกันตั้งครรภ์แรกหรือว่าตั้งครรภ์ต่อๆมาก็อาจจะมีอาการที่ไม่เหมือนกันก็ได้เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะ แบบว่าไม่ควรที่จะกังวลมากอะไรมากนักทำจิตใจให้สบายเข้าไว้นะคะพักผ่อนให้เพียงพอก็พอแล้ว แล้วก็อยากที่จะให้ออกกำลังกายบ้างตามพอสมควรไม่ใช่แบบออกหนักนะไม่ใช่คือแบบบางทีก็อาจเดินเล่นจ็อกกิ้งอะไรอย่างงี้บ้างก็ได้ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากผู้ใกล้ชิดเช่นสามีญาติหรือว่า จะช่วยให้กำลังใจก็ดีนะคะ ซึ่งจะทำให้อาการแพ้ท้องเนี่ยลดลงได้เหมือนกัน วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรากับผู้หญิงนะคะ
เลยต้องเริ่มอย่างไร
และลาไปก่อนกับเพลงเพราะๆมากๆของพี่โนตเดอะสตาร์
ทั้งที่เราก็ใกล้กันอยู่ทุกวัน
ยิ่งรอ ยิ่งทรมานค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะกับ jk kik
แต่เพราะไม่ควรคู่กัน และเธอนั้นไม่เคยจะมองมามัน
มันยัง